พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลทนายความในทีมดร.กิติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธและเนติบัณฑิตไทยนะครับ วันนี้จะให้ความรู้นะครับผมเกี่ยวกับการยื่นฟ้องคดีและการแพ้คดีหรือว่าการชนะคดีนะครับผมโดยผลแห่งคำพิพากษาของศาลนะครับผม เมื่อท่านนะครับผมได้รับคำพิพากษาหรือว่าศาลนะได้คำพิพากษาในคดีในศาลชั้นต้นแล้วครับผมแต่ท่านนะครับประสงค์จะอุทธรณ์หรือโดยท่านท่านนะครับผมอาจจะแพ้คดีนะครับโดยไม่พอใจกับคำพิพากษาของศาลชั้นต้นนะครับผมหรือว่าไม่เห็นด้วยนะครับผม ในคำพิพากษาของศาลชั้นต้นนะครับผมท่านนะครับผมสามารถอุทธรณ์ได้นะครับแต่การ อุทธรณ์นะครับผม ในคดีแพ่งนะครับผม ต้องปรากฏตาม ตามมาตราที่สองสองสี่และสองร้อยยี่สิบสี่นะครับผมตามมาตราสองร้อยยี่สิบสี่แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับวางหลักไว้ดังนี้นะครับในคดีที่ที่พิพาท นะครับผมราคาทรัพย์สินหรือจำนวนทุนทรัพย์ที่พิพาทกันในชั้นอุทธรณ์ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับผมหรือไม่เกินที่กำหนดในพระราชกฤษฎีกานะครับผมห้ามไม่ให้คู่ความอุทธรณ์ในปัญหาข้อเท็จจริงนะครับผมเว้นแต่ ผู้พิพากษาที่นั่งพิจารณาคดีในศาลชั้นต้นได้ทำความเห็นแย้งไว้หรือนะครับผมได้รับรองมีเหตุอันควรควรอุทธรณ์ได้นะครับ หรือ ถ้าไม่เห็น หรือถ้าไม่มีความเห็นแย้งหรือคำรับรองเช่นว่านี้ต้องได้รับอนุญาต ให้อุทธรณ์เป็นหนังสือจากอธิบดีผู้พิพากษาศาลชั้นต้นหรืออธิบดีผู้ผู้พิพากษาภาคหรือผู้มีหรือผู้มีอำนาจแล้วแต่กรณีนะครับ บทบัญญัตินี้มิให้ใช้เกี่ยวกับสิทธิ เกี่ยวกับสภาพบุคคลหรือสิทธิในครอบครัวนะครับผมและคดีฟ้องขอให้ปลดเปลื้องความทุกข์ไม่อาจคำนวณเป็นเงินได้นะครับเว้นแต่ในคดีฟ้องขับไล่บุคคลออกจากอสังหาริมทรัพย์อันมีค่าเช่านะครับหรืออาจให้เช่าได้ไม่เดือนละไม่เกิน สี่พัน บาทหรือไม่เกินในในพระราชกำหนดหรือในเกินกำหนดในพระราชกฤษฎีกานะครับผมตามวรรคสามการขอให้ผู้พิพากษาที่นั่งพิจารณาคดีในศาลชั้นต้นรับรองว่ามีเหตุอันควรอุทธรณ์ได้ ให้ผู้อุทธรณ์ยื่นคำร้องถึงผู้พิพากษาพร้อมกับคำฟ้องอุทธรณ์ต่อศาลชั้นต้น เมื่อศาลได้รับคำร้องเช่น ว่านั้นให้ศาลส่งคำร้องพร้อมด้วยสำนวนไปยังผู้พิพากษาดังกล่าวเพื่อขอรับพิจารณารับรองนะครับผม อ่าเราจะเห็นว่านะครับในคดีที่เป็นทรัพย์สินนะครับเกี่ยวกับการผิดสัญญาหรือฟ้องการกู้ยืมเงินนะครับผมอ่า ต้องอ่าราคาทรัพย์สินทุนทรัพย์อ่าไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับผมถ้าไม่เกินนี้จึงไม่สามารถที่จะอุทธรณ์ได้นะครับผมทางแก้ท่านต้องให้ผู้พิพากษาที่ อ่า ให้ท่านผู้พิพากษาที่พิจารณาคดีนั้นรับรองนะครับผมหรือว่าทำหนังสือถึงอธิบดีผู้พิพากษาศาลชั้นต้นนะครับรับรองให้หรืออธิบดีผู้พิพากษาภาคแล้วแต่กรณีนะครับผม ทั้งเกี่ยวกับการฟ้องนะครับ ขับไล่บุคคลนะอาจจะ ออกจากที่เช่านะหรือว่า หรืออาจเช่าได้นะครับผมอาจจะเกี่ยวกับ อ่าฟ้องเกี่ยวกับให้บุคคลออกจากอ่า อ่าห้องเช่าพิพาทนะครับผม ซึ่งนะครับผมเดือนละไม่เกิน สี่พัน บาทหรือไม่เกินในพระราชกฤษฎีกานะครับผมสิ่งเหล่านี้เป็นประโยชน์นะครับในการที่ท่านนะครับผมจะสามารถนำมายื่นอุทธรณ์นะครับหากท่านไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลชั้นต้นนะครับ ท่านอาจจะแพ้คดีหรือว่า นะครับผมหรือว่าท่านไม่เห็นด้วยในการเรียกค่าเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับผม หรือว่าให้ลูกหรือว่าให้คู่กรณีปฏิบัติตามสัญญาแบบนี้ครับผม สุดท้ายนี้ผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลทนายความวิถีพุทธ อ่าขออภัยครับผมสุดท้ายนี้ผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธและเนติบัณฑิตไทยนะครับขอกล่าวกับท่านว่าหากท่านไม่รับความเป็นธรรมแล้วยากจนทางสภาทนายความพวกเรายินดีช่วยเหลือท่านฟรีครับขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมทนายดวงรัตน์ศรีนวลทนายความในทีมดร.เกียรติศักดิ์ทนายความวิถีพุทธและเนติบัณฑิตไทยนะครับสวัสดีครับ